เพิ่งเปลี่ยนมาประมาณ 4-5 เดือนนะฮะสังเกตรอยไหม้ตรงนี้
ไอเอส
มีรอยแตกร้าวด้วยเดี๋ยว
ถ้ามึงคีบ
นะครับ Nissan Teana ตอนนี้รถมีอาการวิ่งไม่ได้ไม่เต็มแรงนะครับถอดหัวเทียนออกมาเช็คก่อนนะครับแล้วก็ถอดหัวฉีดด้วยแต่ตอนนี้หัวเทียนนี่ถอดออกมาครับ เพิ่งเปลี่ยนมาประมาณ 4-5 เดือนนะฮะสังเกตรอยไหม้ตรงนี้
ไอเอส
มีรอยแตกร้าวด้วยเดี๋ยว
ถ้ามึงคีบมันน่าจะหล่นว่ะ
นะฮะสังเกตตรงนี้นะครับมีรอย
ต้องหาอะไรแทงไว้นิด
ไหม้แบบนี้นะครับรอยช็อตแบบนี้มัน คิดว่ายังน่าจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับน่าจะแค่ถอดมาแล้วใส่กลับเข้าไป หัวฉีดอันนี้นะครับตอนนี้เท่าที่เห็นมันฉีดอยู่หัวเดียวนะครับหัวที่เหลือไม่ค่อยฉีดน่าจะมาจากตันหรือว่าอะไรสักอย่างแต่ว่า ไอ้ที่หยดนี่หยดจากน้ำมันข้างนอกนะครับไม่เกี่ยวกันครับเพื่อนพบกับผมโต้ร้อนหัวฉีด BKK นะฮะตอนนี้ก็ออกมาลองอยู่ในรถ Nissan อะไรนะ
เทียน่า
Nissan Teana ครับ <laughs> ลืมชื่อรถครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถครับว่าอาการรถเป็นอย่างไรมานะฮะสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
ครับรถเป็นอะไรมาครับเฮีย
มันกระตุกแล้วก็ อาการมันสะอึก ตึกตึกเหยียบไม่ขึ้นเลยครับ
เหยียบไม่ขึ้น
ครับ
เร่งที่เคยแบบ
มันหมดแรงเร่ง มันหมดแรง
106 เคยได้เป็นไง
กว่าจะ คือใจจะขาดถ้ากว่าจะถึง106อะครับ
ใจจะขาด
ครับ
เฮียนี่ก็ขับรถเร็วเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็คันนี้เห็นว่าเฮียไปเช็คที่ไหนมาครับก่อนหน้านี้
เช็คที่นิสสัน
ศูนย์ที่ศูนย์นะ
ใช่ครับเข้าศูนย์ประจำแล้วก็เธอบอกว่าต้องเปลี่ยนหัวฉีดทั้งชุดเลย
ราคาครับ
ราคา 26,000 บาทยังไม่รวมค่าแรง
เปลี่ยนหัวฉีด 26,000 ไม่รวมค่าแรงค่าแรงคงประมาณนัก2 ชั่วโมงก็ประมาณ 1,000 เดาว่านะ
ประมาณนั้นแหละครับ
ครับก็ แจ้งว่าเปลี่ยนหัวฉีดเลย
ครับ
นะครับรถไม่มีแรงต้องเปลี่ยนหัวฉีดอย่างเดียว
เห็นหัวฉีดอย่างเดียว
แล้วเฮียว่าเปลี่ยนหัวฉีดอย่างเดียวหายไหม
มันเช็คคอนโซลอย่างเดียวว่าหัวฉีดอย่างเดียวไม่มุ่งไปที่อะไรเลยครับ
ไม่ถอดดูอะไรเลยส่วนประกอบจะเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
ครับ หัวทงหัวเทียนไม่สน
มันอาจจะมีคอมมิชชั่นเฮีย
อ่าฮะ
เชียร์ขายเยอะสิ้นเดือนสิ้นปีมีโบนัสเยอะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม
หรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาบอกซ่อมไม่ได้ล้างไม่ได้ไม่มีใครทำ
ครับ
ว่าไปไซโคเราไปทั่วครับ
เป็นไงล่ะฮะจะเอา
อืม
20,000 กว่าบาท
อืม
นะครับแล้วมาถึงที่นี่นะครับก็ถอดเช็คล้างใหม่หัวฉีด
ครับ
ที่เห็นไปรอบแรกนะครับมันก็ไม่ค่อยเป็นอะไร คือที่ดูไปในคลิปอ่ะผมดูหมดอันนั้นเป็นโหมด test leak นะครับก็เหมือนจะรั่วแต่สุดท้ายก็ไม่รั่วนะครับมีฉีดน้อยบ้างฉีดไม่เท่ากันบ้าง นะครับเล็กน้อยแต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับเพื่อนๆก็ดูหัวเทียนครับหัวเทียนเป็นไงช็อตนี่ครับหัวเทียนด้านบนนี้นะฮะ หัวเทียนช็อตเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้แบบนี้อันนี้เคยไปเปลี่ยนหัวเทียนที่ไหนมาครับเฮีย นานยังฮะ
ประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยครับ
4-5 เดือนได้เห็นไหมครับตอนเปลี่ยน
คือผมนั่งอยู่ในตรงที่รอลูกค้าใช่ไหมครับตรงศูนย์บริการรอลูกค้าเขาเอามาเอากล่องมาให้ดูเอากล่องมาให้ดูเอากล่องมาให้ดู
ครับ อ๋อ อ๋อ
เขาบอกนี่เฮียเขาเทียนใหม่
อ๋อ
ก็โอเคครับใหม่ก็ใหม่เปลี่ยน
อ๋อ เนียนกิ๊บเลย
อืม
นะแล้ววันนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนไปด้วย
ครับคือไม่รู้ว่ามันจะได้ขนาดนี้ครับ
ให้เฮียไปซื้อเองเลยจบ
โอเค
นะฮะ ดีลูกค้าออกไปกดตังค์ครับออกไปกดตังค์กลับมาแล้ว เซ็งอ่ะก็อยู่ๆไปเช็คเอ้ยไปเปลี่ยนหัวเทียนที่ศูนย์เหลืองๆอ่ะพอเปลี่ยน ก็ประมาณว่าเอาของใหม่ไปแต่ ไม่ได้เปลี่ยนให้นึกออกไหมเด็กมันก็เอาของเก่าใส่ให้เหมือนเดิม แล้วก็ของใหม่เก็บไปขายข้างนอกเอามาให้ดูแต่กล่อง นะครับอันเนี้ยปัญหาที่เจอเยอะผมถึงบอกว่า เวลาทำรถนะครับควรจะดูให้เห็นกับตาว่าเขาทำให้เราหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเช่นถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนไส้กรองอะไรเงี้ยดูได้ดูครับรถของเรา ถ้าดูไม่ได้ทำข้างนอกที่มันดูได้ นะฮะแล้วแถม ไปศูนย์ก็ดันไปบอกว่าเปลี่ยนหัวฉีดอีกแพงๆ ก็ไม่ไหว อันนี้ ก็อันเนี้ยจบแล้วครับล้างหัวฉีดเปลี่ยนหัวเทียนเป็นไงครับอาการ
เหยียบพุ่งเหยียบพุ่งนิ่ง
เหยียบพุ่งนิ่งกี่บาทเฮียมาทำวันนี้
3,000ครับ
3,000 เองกับไอ้20,000 กว่าบาทหลังว่านเฮีย กับ20,000 กว่าบาทเฮียรู้สึกว่าไง
ครับ 20,000 กว่าบาทนี่ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
คือเบื้องต้นเฉยๆนะครับ
เบื้องต้นเฉยๆ ต้องโดนหัวเทียนอีกอยู่ดีแหละ
ครับ
<laughs> ก็แน่นอนครับอันนี้ก็ใช้ได้นะเฮียเนาะ
ดีครับดีมากเลยครับประทับใจ
ครับ ขอบพระคุณครับเฮีย
ครับ เข้าไปถึงจุดปัญหาของมัน
ครับผม ก็มากันก็เช็คเลยง่ายๆสวัสดีครับ
ครับ